นี่เลย นั่นกล้องหลังกล้องใช่เออพ่อถ่ายรูปพ่อถ่ายวิดีโอพ่อถ่ายวิดีโอมานี่เซนเตอร์มานี่
รีวิวรถกับพ่อเร็ว
มาทำอ่ามานี่มานี่เรา เฮ้ยมานี่เซนเตอร์มานี่ เออมานี่มีไม่ต้องงอกหัว ไม่ต้องงอกเออมานี่นี่นี่ของเล่นของเล่นแกะของเล่นกันดีกว่า
เอาไว้นี่ก่อนนะ
เล่นโยนคัตเตอร์ให้
โยนไม่ว่าลูกนะ ระวังโดนมือลูก
ได้กี่แต้มวะ ระหว่างที่เราเดินไป Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตครับเราก็เจอ ของลดราคาของเล่น อ่านว่าอะไรเนี่ย Playmat Ferrari Junior City Playmat Playmat โอ้ยเอาปิ๊กมาแหมแล้ว มาไม่ได้กินไม่ได้เนี่ย
กินไม่ได้
นี่นี่นี่มาดู Ferrari นี่มาดู Ferrari นี่ก่อนนี่ อ่า จะเป็นเกมรถอะไรทุกอย่างครับ ค่อยๆแกะอย่างระวัง อ๋ออ๋อมานั่ง
ระวังมีดนะ
มานั่งอยู่นี่มานั่งนี่อ่านั่งมานั่งดีๆ อ่ะ มามามานั่งนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ของเล่นนั่นคัตเตอร์ เอ้ยเอ้ยเนาะ
เอามาแม่จะถือ
นี่มานี่แล้ว ตั้งกล้องโน้นตั้งกล้องโน้น หนึ่ง ชิงเดน ว้าวนี่มันแผนที่รถนี่นะ อ้าวโห แก๊ส นี่อะไรขายผักเหรอ market อ่ะ โอ้ ไอ้รถอยู่นี่ อ๋อมันเป็น playmat ซึ่งไม่มีอะไรเลยครับก็คือมีรถแล้วก็มี
มีแต่รถ
ก็เนี่ยมีมีแผนที่เนี่ยซึ่งลูกนั่งทับไปแล้ว เอา เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อรอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อแกะรถ ให้ก่อน บุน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  อ๋อมานี่แล้วมานี่แล้วอ่ะเซนเตอร์
เอาวางนั้นพอก่อนค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเลยคือคือ playmat เก้าสิบเก้าบาทลดราคาเซนเตอร์เนี่ย ขับรถไปเติมแก๊สวุ้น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 นี่แค่นี้เลย เก้าสิบเก้าบาท Junior Driving Kit อ่านว่าอะไร Imagination ก็จะมี Ferrari Store ครับ Ferrari Store มีตรงนี้ มี Playground Playground สวนสนุกเด็กเล่นมีตรงโน้น Playground School อยู่ข้างๆกัน มี Pet Store Pet Store อยู่ไหน อยู่นี่ My Home นี่บ้านของเราอยู่ตรงนี้เซ็นเตอร์ แล้วก็มีอะไร มี Pond นี่คืออะไร อ่านถูกไหมเนี่ย P O N P O N D อืม ใช่ อ่ะเอารถลงตรงนี้ นี่รถจอดตรงนี้ครับ นี่บ้านเรา โอเค My Home เราต้องไปเติมแก๊สก่อน เราไปเติมน้ำมันก่อน บูนี่ เติมน้ำมันครับ เต็มถังครับพี่ ไป เราจะไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนไปเซนเตอร์ ไหนไปโรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียนอยู่นี่ เซนเตอร์ก็ขับรถ บูนพ่อขับรถไปส่งเซนเตอร์ตรงนี้ เซนเตอร์โรงเรียนแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นพ่อมารับ โอเคไหม โอเค ตอนเย็นถึงแล้ว พ่อมารับเซนเตอร์ พ่อจะพา
เขานี่ขึ้นห้อง
เซนเตอร์ไปซื้อของที่ market นี่อันนี้มันอะไร duck ที่เป็ดใช่ไหม เราก็ซื้อผลไม้แล้วเราก็ แวะไปเข้าศูนย์แป๊บนึง วูนเข้าศูนย์นี่ รถจอดรถตรงนี้ครับ อ่า จอดรถที่ศูนย์ พ่อลงไปซื้อของช็อปเฟอร์รี่กับลูกก่อน โอเคไหม วูนครับออกมาครับ วนวูนเรามา นี่เรามาแวะรับพี่แข็ง เอาพี่แข็งมาอาบน้ำใช่ไหม Pet Store ก่อนที่เราจะกลับเข้าบ้าน วู นี่ไง Dog Cat นก Parrot ไป เราก็เดินเข้าบ้านกัน โอเคไหม ไหนไหนลองเล่นให้พ่อดูดิ เล่น ไหนลองเล่นให้พ่อดูดิ อ่ะเซนเตอร์ลอง drive รถดิ อ่ารถ อ่ะ รถอยู่นี่ เอาเลย ขับตามทาง นี่คือรถ นี่คือรถครับ อืม อืม อ่ะ นี่ นี่อย่าง เป็ด ไม่ใช่อยากอ่านหนังสืออะไรเยอะแยะปิดให้หน่อย
อืม ไปขึ้นห้อง
อัปนันนปัตติยาอปติเถเถนาอปัตติเยอปติเถเตกือ ทำอะไรครับ ไม่ได้ทำอะไร หืม เจ็บหัวเหรอ เจ็บหัวเหรอครับ อันนี้เซนเตอร์ไปไหนมาบ้าง หืมนี่เซนเตอร์ไปไหนมาบ้างครับเซนเตอร์ไปเที่ยวหาย่ามา แล้วก็ไปโรบินสันมานะครับ นี่พ่อซื้อของเล่นมาฝากด้วย นี่ หืม ทำอะไรอ่ะ เจ๊เอ๋ เอ๋ เจ๊เอ๋ เฮ้ยมีไหนนะเซนเตอร์มีไหนเจ๊เอ๋ เซนเตอร์มีไหนเจ๊เอ๋ เซนเตอร์มีไหนนะ เอ๊มีไหนนะเอ๊ะขนาดใครนะ เอ๊ เจ๊โอ้ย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  ลุกกัน อัพ อืมเจ๊ เจ๊ อ่ามา กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยเออประกอดกันละ เอ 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 เอ